สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราก็จะมาให้สามรัฐนะคะ สามรัฐก็จะมีเยอรมนี รัสเซีย อังกฤษนะคะ สิบบนให้ไปห้าตัวนะคะ ศูนย์ สาม เจ็ด สอง แปดนะคะ สิบบนค่ะ เม็ดเดียวสามหกค่ะ เม็ดที่สอง สามหนึ่งนะคะ เม็ดที่สาม สามเจ็ดนะคะ เรียงลำดับเม็ดที่สามก็สามศูนย์นะคะ นะเราฟันที่สามนะคะ ฟันสาม ฟันสามลองเจ็ดนะคะ ตัวนี้ ฟันสามลองเจ็ดนะคะ เด่นมากมาย สามเจ็ดศูนย์ศูนย์สามเจ็ดนะคะ หนีไปนะคะ เม็ดเดียวสามหกค่ะ สามหกนี่คือเด่นนะคะ เขาหนีมานะคะ นะ เลขมันตามสูตรมันได้สามหกนะคะ แต่มันชนที่สามเจ็ดนะคะ นะ เจ็ดคือหนึ่ง หนึ่งคือเจ็ดก็สามหนึ่ง เม็ดที่สอง เม็ดที่สามก็สามเจ็ดแล้วกันนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลย ขอให้ได้ ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ สี่ชุดบนนะคะ สี่ชุดข้างบนนี่คือเด่นนะคะ สามเจ็ด สามศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ นี่คือเด่นของเขานะคะ คู่สี่คู่ล่าง เจ็ดแปด เจ็ดหก สามหนึ่ง แปดศูนย์ นี่คือรองนะคะถ้าจะเอาเม็ดเดียวเลยนะคะ ประหยัดงบก็สามหก สามเจ็ด สามหนึ่งนะคะ ก็สามตัวก็ให้ สามหนึ่งสอง สามเจ็ดสอง สามศูนย์สอง นะคะ จัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ ตัวนี้ค่ะ สามรัฐนะคะ ลูกๆเราหลับแล้ว ไทเกอร์ หลับแล้วเหรอลูก ไทเกอร์ หลับแล้วเหรอลูกหืมหันมาหน่อยสิ ไทเกอร์ ไทเกอร์เขารู้เรื่องแล้วนะ กระดิกหูแล้ว ไทเกอร์ ไทเกอร์ ไทเกอร์นอนแล้วเหรอลูก นอนแล้ว ไทเกอร์นอนแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะ บ๊ายบาย